Hello ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแกะในส่วนของอัลบั้ม ENHYPEN กันค่ะ <laughs> คือเมื่อกี้เนี่ยกำลังจะนอนจ้าแล้วสักพักก็คือมีพี่แฟลตเนี่ยโทรมาแบบว่าจะมาส่งของแล้วก็แบบอะอะไรวะสั่งอะไรไป ปกติคือดูอัปเดตอัลบั้มทุกวันเลยแต่คือเมื่อวานก็แบบเออไม่ดูแล้วเดี๋ยวพอไม่มีอัปเดตแล้วก็ผิดหวังอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็เลยไม่ดูเลยเมื่อวานก็เลยไม่ได้สนใจว่าอัลบั้มจะถึงไหน ก็คือเมื่อวานทางร้านส่งอัลบั้มให้แล้วเรียบร้อย วันนี้เราก็เลยแบบเอ้าอะไรวะ อุ้ยเปิดกล่องมาคือหอมมากทุกคนดูของแถม อุ้ยกลิ่นลาเวนเดอร์ว่ะ คืออะไรวะ อ๋อ เป็นกลิ่น อุ้ยเหมือนเอาไว้แบบว่าดับกลิ่นในห้องปะเออพอดีเลยพอดีเป็นคนไม่ค่อยชอบอาบน้ำก็เลยเหมาะมากสำหรับสิ่งนี้นะคะ เนี่ย ไอ้ ตื่นเต้นไหวสุดอันนี้ก็จะเป็นของแถมชินารานะคะทุกคน เออปะดีอ่ะ เอ้ย น้ำเมื่อวานเลย โอเคค่ะแล้วเราจะมา แกะกันเดี๋ยวจะมาแกะกันนะจ๊ะ เย้ตื่นเต้นเลย อันนี้จะเป็นของแถมที่ร้านให้มานะคะทุกคน มีโซ่กับเจดมาให้เรานะคะ อุ๊ยพอดูชัดเจนเกินไปหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ดูเวอร์ชันเรียบร้อยแล้ว เราจะไล่ก่อน คือเราเนี่ยชอบ Work Up มากที่สุด เพราะว่าเห็นปะเห็นความแบบเช็คเพื่อความมั่นใจอีกทีว่าจำไม่ได้อะ ก็เลย เราจะเอาชุดนักเรียนมาก่อนแล้วกันเนาะ เป็น HYBE นะคะ แล้วก็ต่อด้วย down แล้วก็ up โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะในส่วนของ bubble กันก่อนนะจ๊ะวีตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นจะจัดเลยอ่ะนี่ก็คือเวอร์ down อีเหี้ยบั้มใหญ่มาก ทุกคน บั้มโคตรใหญ่ เดี๋ยวระหว่างแกะเนี่ยเราขอเล่าได้เลย คือระหว่างเราคือบั้มแรกอะบั้ม day one ใช่ปะคือเราแบบ เราสั่งไปเว้ย แล้วคือร้านอะคือแบบไม่เชิงโกงนั่นแหละ แต่คือเราโอนตังไปแล้ว แล้วคือร้านก็บอกอุ๊ยอันนี้เบอร์ up ค่ะ อ่ะต่อ ก็คือร้านเราบอกว่า ครึ่งแรกส่งให้แล้วนะคะ เดี๋ยวครึ่งสองเนี่ยเดี๋ยวจะตามเอามาส่งให้อะไรเงี้ยอ่ะโอเคเราก็รอ คือเรารอแบบนานมากเว้ยคนอื่นเขาแกะจนแลกการ์ดอะไรเงี้ยเสร็จกันไปหมดแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้บั้มเลยเว้ย เออ สุดท้ายก็คือมีคนมาแบบว่าออกมาทวงว่าเออเมื่อไหร่จะได้บั้มสรุปเฉลยจ้า ร้านกดบั้มครึ่งเดียว แต่ว่า อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้กด เพราะว่าเอาเงินอะไปลงทรายแทนเว้ย แล้วก็แบบอะไรวะ คือถ้าบอกตั้งแต่แรกตอนนั้นมันก็ยังหา pre บั้มได้ถูกป่ะ เพราะว่าร้านอื่นก็ยังมีเปิดอะไรเงี้ย แต่เนี้ยแม่งเรามารู้ที่หลังตอนแบบกำลังจะ อีกนิดคือจะปล่อยแบบบั้มใหม่แล้วอะแล้วเราจะไปหา pre ที่ไหนอะบั้มก็ไม่ได้ คือได้เงินคืนนั่นแหละ แต่คือไม่ได้บั้มอะแต่เราโอนเงินเพื่ออะไรเพื่อโอนเงินไปเพื่อเอาบั้มเว้ย เข้าใจ feel ปะ อีอันนี้เป็นนี่เบอร์ HYBE ค่ะทุกคนวีตื่นเต้นอะ ทุกคนเรามาแกะซีลกันนะคะ ในส่วนของ photocard เนี่ย เราไปดู photocard กันตอนท้ายดีกว่า เป็นการลุ้น เออ แล้วว่าเราแกะซีลให้ครบ3เวอร์ชันเลยดีกว่าเนาะ มาโอ้ โคตรใหญ่เลยอะทุกคนบั้มแบบใหญ่มากๆอะ ทุกคนแค่แกะบั้มก็10 นาทีแล้วอะคือมันตื่นเต้นมากเลย คลิปนี้น่าจะยาวประมาณ2 ชั่วโมงอะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมาแกะ เวอร์ไฮกันก่อนนะคะ ไปเลย อุ๊ยทุกคนเรากลัวถ้าเกิดว่าโอ๊ยเรากลัวว่า photocard มันจะแบบ โผล่ออกมาก่อนอะดิ ตอนเนี้ยคือเราไม่มองกล้องเว้ยเดี๋ยวเราจะเอา photocard ออกก่อน อันนี้คือการ์ดหนึ่งใบ ไว้ไหนดีวะงั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปเนี่ยปิดลายเซ็นไว้ก่อนนะคะโอเคเราไม่ดูกล้องเลยตอนนี้เราไม่ดูกล้องเลย โอเคปิดแล้วเด้อ อ่ะนี่ก็คือ ที่มันเป็นรวมลายเซ็นถูกปะ เรียกว่าอะไรวะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยอันนี้ก็คือ อ้าวกลับหัว ใครขำมะเนี่ยอันนี้ก็คือ lyrics book ปะใช่ปะ อันนี้ก็จะเป็นซีดีจ้าดูซีเป็นไรเลย อ้าวแม่ขายขำเนี่ยอุ๊ยดำแดงสวยเนาะสีนี้สวยเนาะ ทุกคนเราอาจจะหลุดคำหยาบนิดนึงโหโป๊ตแม่งโคตรใหญ่ ใหญ่ชิบหาย โอ้โหทุกคนคือไม่สามารถให้เห็นได้เลยเว้ย ดูอันนี้ไปก่อนแล้วกันดูเค้กไปก่อนเนาะคือหล่อมากแค่นั้นแหละทุกคน อ่ะเรามาดูในส่วนของ photobook กัน นี่สิ เราจะเปิดแบบเร็วๆแล้วกันเนาะ Oh my gosh โคตร blur อุ้ย พี่เจบอกว่าสปาเกตตี้ไม่อร่อยปะ อุ้ยลูกนี้หล่อมากเลยอ่ะอย่ามาแอบมองนะมันหล่อ นี้อ่ะพอแค่นี้ก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บของกันนะคะอ่ะมาความกันต่อ คือแบบเห็นไหมความขาวความอะไรอ่ะมันจริง อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของ photocard ออกกันก่อนนะจ๊ะอีเวนอ่ะเอาออกไปก่อน โอเค อ่ะรอด อย่าเอ้ยเราจะปิดตารุ่นเอ้ยไม่เห็น ปิดยัง เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยแต่ว่าเพิ่มเติมความหล่อค่ะ ซีดีสีนี้น่าจะสวยเนาะ สวยเนาะ น่าจะทำปกของ photobook ให้ดีกว่านี้เนาะอันนี้ดูแบบไม่มีอะไรเลยดูมาแพลตฟอร์มเดิมๆขายความหล่ออย่างเดียว แต่หล่อจริงค่ะโอ้โหพี่ซื้ออันนี้คือเกินต้านมากนะเกินมาก นี่กี่ผมม่วงคืออำลาสิ้นแล้วอ่ะเรามาดู photobook กันค่ะทุกคน ชอบความถ่ายแบบว่าขึ้นฟ้าอะไรอย่างงี้มากเลยอะแบบดีอะ ชอบมากเลยอะผู้ชายเล่นบาสอะ โคตรชอบ หล่ออุ้ยโหทุกคนรูปนี้คือเกินต้านมากจริงๆ ซอนูแบบ wet look ใส่ผมขึ้นหนึ่งเนี่ยคือแบบอะไรวะ แทบจะไม่ใช่คนแล้วอ่ะโห โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ World Up My Favorite นี่น้ำลายกระเด็นเลยเวอร์สุดท้ายของเราวันนี้ก็คือตื่นเต้นมากทุกคน ไม่กล้าเปิดเลยอะเพราะว่าหล่ออะเราไม่กล้าเปิดอะ ทุกคนถ้าเกิดว่าคลิปนี้แบบอยู่ดีๆคือแบบนิ่งไปอะคือฝากเรียกรถโรงพยาบาลให้ทีนะคะ ปิดยัง โอ้ปิดแล้วปิดแล้วโอเค โอเค อยู่รอดปลอดภัยค่ะ เออสีกลมปะสวยเนาะ ความสีกลมมาสวยเนาะ อุ้ย เนี่ยทุกคนดูความแบบพระราชทานความสวยความ <sighs> ชนชั้นสูงอะพูดใหญ่มาก แต่คือชั้นสูงมากโอ้โหใบนี้อยากติดมาก อุ้ยโอ้โหจอนะคะทุกคนทุกคนมองเห็นไม่หมดอะเห็นไหม โอ้ยไม่รู้ทุกคนเราขอโทษนะแต่คือมันหล่อแล้วก็ใหญ่มาก ไม่สามารถที่จะเปิดให้เห็นได้หมดนะคะทุกคน อ่ะเรามาดูในส่วนของ photobook กันนะคะ โอ้โหพักคือเหมือนเป็นแบบว่าเชื้อพระวงศ์อะทุกคน ส่องกระจกแล้วตกใจบ้างปะตกใจหน้าตัวเองบ้างปะ หล่อชิบหาย กะให้ตายเลยเหรอฮะเอามาต่อกันนี่กะแบบอะไรกะให้อะไร กะให้ตายเลยหรือไง อุ๊ยอะไรเนี่ยบ้าบอมาก Oh my god เจ๊เหมาะกับลุคนี้มากอะลูกคุณน่ะ ท่านขุนน่ะ รวมๆคือยิ่งกว่าค่ะทุกคน จบแล้วจ้า จะเป็นลมเนี่ยดูการ์ดต่อเลยตื่นเต้น มาดูในส่วนของการ์ดกันนะคะทุกคนเราจะดูเลนปีก่อนดีกว่าเนาะ กับหัว หุย ซอรู้ปะ หุย oh my god เราพูดไม่ถูกเลยพูดไม่ออกเลยหล่อหล่อมาก อ่ะเอาไว้ก่อนหนึ่ง อุ๊ย ไอ้เหี้ยลืมเคาะบั้ม ทุกคนลืมเคาะบั้มมา เก็บยันเอาไว้ตั้งแต่บั้มนี่แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อุ้ยลืมเคาะบั้มจริงด้วยอ่ะ อ่ะเคาะเลยนะเคาะก่อน เจ๊ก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 มาเจ๊ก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  อุ้ย มา ปิ้วมามาเจ๊กเอาเปล่า เอ๊ะ เจ๊เหรอนิกกี้ นิกกี้ทุกคนนิกกี้หลับตานิกกี้ลืมตาทุกคน เท่มาก เท่มากทุกคน ต่อไปก็คือว่า พี่ซึงปะ ทุกคนเจเหรอเจปะ อุ้ยแล้วคือวันนี้แบบราชนิกูลเว้ย อุ้ย โอเคต่อไป เอาไปไหนก่อนเอาไปนี้ก่อนหนึ่งสอง อุ้ย อุ้ย โอ้ my god ทุกคน ใบนี้พังหล่อมาก เราแบบตกใจอะตกใจหล่อมาก นะคะต่อไปเราก็จะมาดู อุ้ยการรวมอุ้ยเป็นน่ารักมาก อุ้ยน่ารักมากเลยอะ เอานะมานี่ก่อนนะหนึ่งสองอุ้ยในเจว่ะ โอ้ โหเจหล่อมากไอ้เหี้ยเจหล่อมาก ทุกคน ไปนี้มา อุ้ย โอ้ทุกคนคือซอนอูเหมือนรู้ว่าเราชอบซอนอูเวอร์นี้อ่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้หล่อมากอ่ะ คือเราเมนกับอีกคนที่แอบชอบก็คือเจกับพี่ซึงใช่ปะก็คือไม่มีใครมาเลยเว้ย <laughs> มาแต่ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เข้าใจปะเยอะมากไอ้กันกับหัวอ่ะอันนี้กันหนึ่งสอง อุ้ยนี่กันอุ้ย อุ้ยใบนี้น่ารักมาก โอ้ทุกคนใบนี้โคตรน่ารักเลยอ่ะอุ้ยดูมือสั่นอุ้ยเจอุ้ยดูเจพี่เจน่ารัก ไปสุดท้ายเรามาดูกันว่าใคร จะมาหาเราอีกหนึ่งคนกันค่ะทุกคน อ่ะลองทายทุกคนเรามาลองทายกันว่าใบนี้จะเป็นใคร แล้วใบนี้เป็น พี่ฮีซึงมา หนึ่งสอง ไอ้บ้าหล่อวะ อุ้ยทุกคนอยากเสียงเราอยากกรี๊ดมากเลยแต่คือแบบอุ้ย ทุกคน ไปโหงค่ะไปโหงเลยค่ะ อำลาแล้วสิ้นแล้วในส่วนของอัลบั้มนี้เนี่ยนะแล้วก็ ดีมากทุกคนคือเราแบบ happy มากในการแกะอัลบั้มครั้งนี้คือเราเป็นบั้มแรกของ ENHYPEN ด้วยที่เราแบบว่า ได้แบบได้มาแกะเองจริงจังอะไรเงี้ยคือเราก็ happy เดี๋ยวเรามาเก็บการลงแฟ้มกันดีกว่านะคะ เราเริ่มเรียงจากเลนติก่อนดีกว่าเนาะ มาเดี๋ยวดูสิอันนี้ก็คือเลนติ เอ้ยอย่างเลิศเด้อ โอเคค่ะทุกคนคลิปวันนี้ของเราก็คือจบลงไปแล้วกับการ unbox อัลบั้ม Border Carnival นะคะทุกคนแล้วก็คือ happy อารมณ์ดีและมีความสุขมากนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนโอ้เจ็บคางหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้กันนะคะไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไรอีกก็เหมือนกันเพราะของที่สั่งไปก็ได้รับครบหมดแล้วไม่มีตังค์แล้วนะคะทุกคนก็ เจอกันคลิปหน้านะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย ฝากคอมเมนต์คุยกันด้วยนะทุกคนฝากคอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะเพราะว่า อยากมีเพื่อนคุยค่ะแค่นั้นแหละบ๊ายบาย